ติ๊งตอง เช้านี้มีพัสดุส่งมาแต่เช้านะคะของคุณแม่ลักกี้ คุณแม่ลักกี้ได้กรุณาเมตตานะคะ ส่งยา รักษาเชื้อรานะคะ มาให้เป๋าตัง แล้วก็ได้บอกวิธีการรักษานะคะ ว่าคุณแม่สมควรจะทำยังไงกับเป๋าตังบ้าง คุณแม่ขอบคุณคุณแม่ลักกี้มากๆเลยที่ให้คำแนะนำพร้อมกับเมตตานำยาซื้อยามาฝากให้กับเป๋าตัง ขอให้คุณแม่ลักกี้นะคะ มีความสุขในทุกๆวัน พรใดที่ประเสริฐขอจงเกิดกับคุณแม่ลักกี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เอ็นดูเด็กๆบ้านนี้ เดี๋ยวคุณแม่จะแกะกล่องโชว์เนาะ เป็นยานาโนแคร์ค่ะ เดี๋ยวแม่จะเริ่มต้นรักษาเลยนะคะ แล้วก็จะทำตามที่คุณแม่ลักกี้ได้แนะนำมากราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เอ็นดูกันเนาะดีใจที่สุดเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้นะคะ อังไลจะมาสาธิตวิธีการทำอาหารนะคะ ขอให้ FC ตั้งใจดูนะคะ ว่าอังไลวันวันหนึ่งกินอาหารอย่างไรนะคะ อังไลจะตั้งใจทำให้ FC ดูทุกคนเลยนะคะ อันนี้แม็กซิม่านะคะ แม็กซิม่าสำหรับสุนัขนะคะ ต้องเป็นสุนัขพันธุ์เล็กนะ เพราะว่าแม็กซิม่ามันจะมีพันธุ์ใหญ่กับพันธุ์เล็กนะคะ ถ้าพันธุ์เล็กเนี่ยเม็ดจะเล็กนะคะ ให้เลือกเอานะคะ มันจะมี2อย่าง เหมือนตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์แม็กซิม่าเลยเนาะ แต่ไม่ใช่นะ แล้วก็อาจจะเป็นอาหารเปียกที่ห่ออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเม็ดอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ไม่ยอมทาน แม่ก็เลยจะต้องสรรหาเอานู่นเอานี่มาคลุกให้เขาพร้อมๆกัน นะคะ ตั้งใจมากเลยค่ะตั้งใจกินอังไล อังไลคะ ไม่สนใจแม่เลยอ่ะอันน่ะสนใจนิดเดียวเดี๋ยวแม่ขอแกะแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเทอาหารอย่างละครึ่งนะคะก็ อาหารกระป๋องเนี่ยที่เทไว้นะคะก็ตักมาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ เอาใส่ทัปเปอร์แวร์นะคะไม่ใช่เอาใส่ทั้งกระบอกอย่างนี้เนาะเพราะว่ามันไม่ดี คว้านใส่นะคะคว้านออกให้หมดแล้วใส่ทัปเปอร์แวร์แช่ตู้เย็นไว้จะได้อีกมื้อหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็ดูปริมาณของน้องๆว่า ใครกินเยอะใครกินน้อยแม่เนี่ยจะถนัดแล้วว่าใครกินเยอะใครกินน้อยแม่ก็เลยคิดว่าแม่กะได้ถูกต้อง แม่ก็จะคลุกคลุกนะคะคลุกให้เข้ากันแล้วก็แบ่งครึ่ง จานนี้จะเป็นของพี่อ่างเปาและจานนี้จะเป็นของอ่างไลทำไมแม่ถึงเอาจานนี้ให้อ่างไลเพราะอ่างไลหน้าสั้นนะคะเวลาที่ก้มลงไปเนี่ยมันก็จะได้ดูไม่ลึกแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาดูเราใครจะอะไรกันทำให้การกินเขามีความสุขแต่จานนี้มันจานลึกซึ่งเหมาะกับ สุนัขที่หน้ายาวอย่างเช่นอ่างเปาอะค่ะก็เป็นพุดเดิ้ลเขาก็เลยเป็นสุนัขที่หน้ายาว มันก็เลยที่จะเหมาะกับจานของเขาส่วนแม่ก็คือจานกินข้าวธรรมดาที่ไม่ลึกมากแล้วก็ ไม่แบนมากเอามาให้อ่างไลกินแม่ก็พยายามหาจานที่มันเหมาะสมกับลูกเนาะ แม่ก็คิดว่ามันเหมาะสมแบบนี้อะไรอย่างนี้บางทีการกินข้าวเนี่ยถ้าเราใส่ใจนิดนึงเราก็จะรู้ว่า สุนัขหน้าสั้นกับสุนัขหน้ายาวเนี่ยเราสมควรจะทำอะไรบ้างนะคะสิ่งที่แม่พูดไปเนี่ยคือแม่รู้ด้วยเขาต้องบอกว่าแม่รู้ได้ด้วยตัวเองอะนะคะอย่าบอกว่าแม่เป็นผู้รู้ทั้งหมดเพราะว่าอันเนี้ยแม่ดูจากประสบการณ์ของตัวเองอะนะคะแล้วก็เอามาประยุกต์ให้ลูกๆได้ใช้กัน นะคะแม่ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยแม่ก็จะสรรหาให้ลูกอย่างดีที่สุดแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจลูกได้ดีที่สุด เนี่ยแม่ก็จะแบ่งให้อ่างไลเนี่ยจะกินไม่เยอะค่ะแต่อ่างเปากินเยอะ เห็นไหมคะแม่ก็จะรู้ว่าปริมาณไหนเนี่ยให้ใครเท่าไหร่ นะคะเชฟอ่างไลเขาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเขานั่งรอแม่ นี่ค่ะดูหน้าเขาเขาจะไม่มองอะไรทั้งสิ้นนอกจากกับข้าวจะถอยหลังไปหน่อยนึงนี่แหละค่ะเขา ส่วนพี่อ่างเปาเนี่ยเดี๋ยวจะมากินเองนะคะเดี๋ยวเขาจะมากินเองไม่ต้องให้เรียกมากเดี๋ยวเขาจะเดินมากินของเขาเองเหมือนเขารู้อะค่ะนะคะ แล้วก็แม่ก็จะเก็บ พวกอาหาร นะคะอาหารแมว อันนี้ก็จะมีคู่กันก็จะวางคู่กันนี่คืออาหารแมวในบ้านที่แบบหิวนะฉันหิวนะเดี๋ยวฉันเดินมากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเดินมากันเนาะแบบฉันหิวนะเดี๋ยวฉันเดินมากินเองนะคะ ในเมื่อแม่ชวนมาแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวแม่ชวนไปดู น้ำดีกว่านะคะที่เด็กๆในบ้านได้กินกันนะคะน้ำเด็กๆในบ้านได้กินน้ำแบบไหนเดี๋ยวแม่พาไปดู นี่ค่ะ นี่คือน้ำของเด็กๆในบ้านนะคะ ก็อันเนี้ยจะเป็นของน้องแมว อันนี้จะเป็นของน้องหมา ถามว่าน้ำเหมือนกันไหม น้ำเหมือนกันค่ะ แต่เหมือนเขารู้ว่าอันไหนของใคร อันเนี้ยแมวจะกิน ส่วนอันเนี้ยก็คืออังไลกับพี่อังเปาจะมากิน น้ำเนี่ย เรากินแบบไหน นะคะ เราก็ให้ลูกกินแบบนั้น ก็วางไว้เผื่อจะต้องเติม แต่ต้องล้างนะคะ ล้างทุกวัน ล้างภาชนะของลูกทุกๆวันนะคะ เพราะเราถ้าไม่ล้างเนี่ยมันก็สะสมเป็นเชื้อโรคอีก ลูกก็จะสุขอนามัยไม่ดีอีก เดี๋ยวแม่จะพาไปดูข้างนอก ว่าข้างนอกกินแบบไหนนะคะ น้ำข้างนอกที่หมายถึงก็ในบ้านนี่แหละค่ะ แต่อยู่อีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวแม่จะพาไปดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวของเด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ก็จะเป็นมื้อเย็น แม่ให้แต่มื้อเย็นนะ มื้อเย็นแม่ก็จะให้อาหารเปียก อาหารเปียกเนี่ย ให้เป็นยี่ห้อไหม ถ้าอันนี้พูดตรงๆเนาะ ถ้ามีสตางค์เราก็อยากให้ลูกกินดีๆ ก็จะเป็นมียี่ห้อ แต่ถ้า ไม่มีสตางค์เนาะ เขาเรียกว่ามีน้อยแล้วกันเขาเรียกว่ามีน้อยนะคะ แม่ก็จะให้กินแบบ กระป๋องเปลือยนะคะ แม่ก็จะกินแบบกระป๋องเปลือย ส่วน อาหารเม็ดก็จะเป็นแม็กซิม่าแม่ก็จะใส่กระบอกเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นแม็กซิม่าก็จะให้เขากินแม็กซิม่าแบบนี้นะคะแม็กซิม่าก็ยังกินอยู่อาหารเม็ดนะคะ ส่วนน้ำแม่ก็จะวางไว้ทั่วเลย นะคะนี่คือน้ำอยู่ข้างหลังข้าวนะคะ อันนี้จะวางไม่ไกลมากเผื่อใครชอบ แต่ส่วนมากเหมือนกับแม่ต้องเททิ้งทุกวัน เพราะว่าไม่มีใครชอบน้ำที่อยู่ใกล้ๆข้าวนะคะ แล้วก็จะเถิบมาเนี่ย ก็จะเป็นน้ำอีกเช่นกันเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นน้ำเปล่า ซึ่งจะต้องเปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยนไม่ได้นะคะ เปลี่ยนทุกวันนะคะ เช้าเย็นนะคะ ต้องเปลี่ยน แล้วก็นี่ เนี่ยค่ะ น้ำอีกนะคะ แล้วก็จะเป็นข้างนอกโรงรถ ซึ่งตอนนี้ฝนตกอย่าเพิ่งไปเลยเนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้แม่จะ พาเด็กๆออกมานั่งเล่นในนี้กันนะคะ เราจะได้เหมือนเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ก็เลยให้ดูอาหารการกินว่าเราอยู่แบบไหนยังไงนะคะ นี่คือความเป็นจริงเลยเรียลิตี้ที่แม่บอกแม่ทำทุกอย่างให้เหมือนจริงนะคะ และให้มันเป็นจริงค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้แม่จะมาสารภาพว่าวันนี้แม่ไปธุระแทบทั้งวันเลย เมื่อเช้านี้นะคะ แม่ตื่นมาก็ทำธุระเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็เอาข้าวหอมกินข้าว เอาข้าวหอมกินข้าวเสร็จแล้วก็กล่อมข้าวหอมนอนนะคะ แล้วก็ให้พ่ออยู่กับข้าวหอมทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าแม่คิดว่าพ่อดูข้าวหอมได้แล้ว ข้าวหอมแค่ซนเล็กน้อยพ่อก็ต้องตามเฝ้าแค่นั้นเอง มันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่พ่อสมควรทำให้กับลูก พ่อก็เลยเฝ้าข้าวหอมทั้งวัน แล้วก็แม่กลับมาเนี่ย ก็ทานข้าวเย็นพอดีให้กับพี่ๆทุกคนแล้วก็ข้าวหอมด้วย พอกินข้าวเสร็จแม่ก็ให้เขาเล่นสักพักหนึ่งเลยเนี่ยเดี๋ยวแม่ก็จะป้อนยานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคราวนี้แม่ป้อนยาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหรือยังไงนะคะจะได้ให้กำลังใจข้าวหอมด้วยข้าวหอมยังต้องกินยาอยู่นะคะต้องบอกก่อนนะคะเพราะว่าเม็ดเลือดขาวยังสูงอยู่นะคะแล้วก็ยาบำรุงเนี่ย เขาเรียกว่าบำรุงปลายประสาทเนี่ยนะคะข้าวหอมก็ยังต้องกินกายภาพข้าวหอมก็ยังต้องทำนะคะทุกอย่างที่เคยทำให้ข้าวหอมก็ยังทำอยู่เสมอไม่เปลี่ยนแปลงนะคะรอดูอีกอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดเม็ดเลือดขาวปกติ เราก็จะไม่ทานยาตัวหนึ่งซึ่งเป็นยาน้ำนะคะก็จะไม่ทานตัวนี้ก็จะไม่ทานแล้วนะคะก็จะเป็นทานยาเม็ดเอาซึ่งเป็น ยาบำรุงปลายประสาทนะคะรู้ว่าแม่จะทำไงเห็นไหมกระโดดจะหนีแล้วไม่ได้ค่ะ นะคะลูกขาลูกต้องทำนะคะ เดี๋ยวแม่จะขออนุญาต แม่จะขออนุญาตปู เอ๊ะแม่ไปตั้งวิดีโอมันยังไงก็ไม่รู้เนาะพอมันถึงเวลาเนี่ยมันเกเรแม่มันปิ้งไปเองเลยอะ่ะมันปิ้งแบบว่าปิ้งปิดอะค่ะแม่เดี๋ยวแม่ต้องเข้าไปดูใหม่ละเพราะว่าโทรศัพท์มือถือใหม่อะค่ะแม่ก็ต้องคอยเขาเรียกว่าคอยเล่นมันเนาะแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เล่นไงคะแต่อยู่กับลูกมากกว่าเริ่มขู่แม่เห็นไหมคะเริ่มขู่แม่ อ้าวมองไม่เห็นแม่ขอโทษที แม่ขอโทษที เนาะ ไม่ได้ค่ะลูกอ๋อเขาขู่พี่เป๋าตุงพี่เป๋าตุงนั่งเฝ้าเขาค่ะเขาขู่พี่เป๋าตุงคือเสือดำของแม่ค่ะแมวดำเนาะ เขาขู่ค่ะขู่เนี่ยขู่ตลอดเลยขู่แฮ่แฮ่แฮ่ใส่คนอื่น ขู่แฮ่แฮ่แฮ่ไม่เคยออกมาข้างนอกเลยค่ะเคยก็มีแต่ตอนแม่พามาแต่ว่าวันนี้ แม่อยากให้ออกมาข้างนอกบ้างก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศ เหมือนเด็กทารกเนาะ นี่แหละค่ะปลอดภัยสุดแล้ว นะคะเดี๋ยว FC จะได้ดูกันเนาะอ่ะแม่ให้เห็นหน้าน่ะ FC จะได้ดูกัน FC เห็นข้างหลังไหม เดี๋ยวแม่อธิบายให้ฟัง FC เห็นข้างหลังใช่ไหมคะที่เป็นตู้เย็นแล้วมีพลาสติกนะคะเนี่ยพลาสติกตรงเนี้ยแม่ป้องกันฉี่อะค่ะเพราะว่าฉี่นักเลงที่เป็นชายหนุ่มทั้งหลายเนี่ยพ่นสเปรย์จนขาตู้เย็นแม่จะพังเอาก็เลยจะต้องใช้พลาสติกอะค่ะเขาฉี่พ่นพลาสติกมันก็ไหลลงข้างล่างเดี๋ยวไหลลงข้างล่างแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะจัดการเช็ดเอาแค่นั้นเองอะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาป้อนยากันเดี๋ยว FC จะมองไม่เห็นนะลูก FC จะมองไม่เห็นลูกนะคะ เอาอย่างนี้นะคะโอเคไหมคะ FC จะได้เห็นไหมคะเดี๋ยวนะคะ FC จะได้เห็นลูกนิดนึง อาจจะได้เห็นหนูนิดนึงนี่นะคะ ให้เห็นลูกนิดนึงเนาะไม่มีใครช่วยเราเราช่วยตัวเอง อ่ะกินยาลูกขา พี่เขาไปละกินยานิดนึงนะคะกินให้ FC เห็นค่ะลูกเก่งมากเลยลูกสาวแม่กินยาเก่งมากเลยโอ้โห เก่งสุดในโลกล่าเลยเห็นไหมคะ เก่งกินยาเก่งเห็นไหมคะเก่งเก่งสุดในโลกเลย ไม่มีใครเก่งเท่าลูกสาวแม่แล้วเนี่ย อันนี้กินยาเม็ดนะลูกนะกินยาเม็ดนะคะ คนดีของแม่ แม่อยากให้ FC เห็นชีวิตประจำวันของเราสองแม่ลูกไม่ใช่สิ10 กว่าเนาะ10 กว่าแม่ลูกเลยเนาะโอ้โห คนดีของแม่แม่รักหนูนะคะกินยานะคะเดี๋ยว FC ดูนะคะ นี่นะคะยานะคะแม่แบ่งเป็น3ส่วนเล็กๆไม่ให้เขารู้สึกแบบเธอเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ยเนาะ เด็กดีของแม่สุดในโลกของแม่เลย เก่งมากเลย เห็นไหมคะหมดแล้วหายไปแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะอีกเม็ดนึงตรงนี้นะคะเล็กค่ะเล็กนิดเดียวแม่ไม่กล้าให้เขากินใหญ่ๆกลัวเขาแบบออกมาเพิ่งกินข้าวแล้วก็เพิ่งเล่นด้วย เด็กดีของแม่ โอ้ เก่งมากเลยโอ้โหหายไปแล้วอันนี้อีกอันนึงเล็กๆนิดเดียว นิดเดียวเล็กนิดเดียวเองค่ะเนี่ยอันนี้นิดเดียว แม่พยายามซอยให้มันเล็กๆนะคะกลัวลูกไว้นี่ เก่งมากลูกลูกจ๋าลูกเก่งที่สุดเลยนะจ๊ะแม่หอม10 ทีอ่ะ อันนี้ไม่หมดเอาหมดโอ้ยเก่งมากเลยให้แม่ดูสิเอ้ยเก่งมากเลยอันเล็กไม่ยอมกินนะเนี่ยอันเล็กไม่ยอมกินนะเนี่ย ชื่นใจของแม่ หอม20 ทีให้มันหายไปเลยนะ เอ้ยหมดยังคะ FC ดูหมดยังคะ เก่งที่สุดเลยค่ะนี่ FC เห็นค่ะ FC ค่ะดูหนูสิแม่ห่อเป็นข้าวต้มเลยค่ะ ห่อเป็นข้าวต้มมัดเลยค่ะหนูน่ารักไหมคะบอกสิ วันนี้แม่ไปหลายสิ่งค่ะแม่ไปธนาคารด้วยนะคะโอ้โหธนาคารอะไรนะธนาคารกรุงไทยอะค่ะคนเข้าคิวเยอะมากแม่ก็แบบ โอ้เนอะทำไมมันเยอะขนาดนี้ทำไมโอ้เรานานๆทีออกมาทีแล้วก็ก่อนที่จะไปธนาคารแม่ไปหาหมอก่อนเรื่องหู นะคะ ไปหาหมอเรียบร้อยแล้วรีบขับรถกลับบ้านเลยแบบ ห่วงลูกมากเลยลูกจะได้กินข้าวไหมโทรคุยกับพ่ออยู่ตลอดเวลาเลยนะพ่อบอกไม่ต้องห่วงเขาไม่เป็นไรเขานอนอยู่บนห้องพักเขานู่นเขานี่ก็ได้คุยกัน ห่วงเขาค่ะห่วงเขามากเลยแต่แม่ก็คิดว่าเขาอยู่บ้านแล้วเขามีความสุขไงคะ เพราะว่าเขาเล่นกับพี่ๆเดินเล่นคุยกันอะไรเงี้ยแล้วรับเงินอยู่ด้วยเขายิ่งสนุกกันใหญ่เลย ค่ะเขายิ่งสนุกกันใหญ่เลยเดี๋ยวแม่จะปล่อยเขาเนาะ เดี๋ยวแม่จะปล่อยเขา เดี๋ยวแม่จะเอาวิดีโอให้ดูนะคะว่าแม่ไปไหนมาบ้างแม่ขอโทษเนาะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะพ่อเขาก็ดูแลได้ พ่อเขาดูแลน้องได้ เพราะว่าถ้าไม่ดูแลนี่แม่กลับมาฆ่าตายแน่เลย ไม่ได้เลยแม่รักของแม่เนาะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ไปบ้านหนูลองเดินเล่นสิลูก อันนี้คือในส่วนของในครัวที่ออกมาข้างนอกอะนะคะบ้านแม่กับแม่เกียงจะเหมือนกันค่ะอันนี้บอกเลยว่าเหมือนกันแต่ว่าแม่ทำออกมาข้างนอกเฉยๆนะคะเดี๋ยวแม่จะลองเรียกพี่ๆว่าจะมีใครวิ่งมาหาแม่บ้างเนาะพี่ๆ บางทีก็ไม่มานะอันนี้พูดไว้ก่อนเดี๋ยวหน้าแตก อูจิอูทางเปาตังเปาตุง มีคนหนึ่งลุกจากที่นอนชะโงกหน้ามา มุทิตาค่ะ ชะโงกหน้าหาแม่ เปาตุง เปาตุงลูก เปาตุงครับ อ๋อ อำซับมาหาแม่อำซับมาหาแม่มาลูกมา โอ้มาหาแม่คนเดียวเนอะคนอื่นไม่มาหาแม่เลยไม่รักแม่แล้วแน่ๆเลยอ่ะพี่ๆอ่ะ อูจิอูทาง ไม่มาเห็นไหมคะ เขาหอมไม่ไปตรงนั้นค่ะ ไม่ไปค่ะมาทางนี้ค่ะนะ สำรวจค่ะสำรวจ เดี๋ยวแม่ไปจับข้าวหอมก่อนเนี่ยอยู่ข้างหลังข้างหลังที่กินข้าวพี่เห็นไหมคะเนี่ยอยู่ข้างหลังหางดิ๊ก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 อยู่ตรงนี้ต้องไปจับก่อน มาเร็วปะตุงมาหาแม่สิ มาเร็วเสือดำของแม่มา ไม่มา เห็นน้องอยู่ไม่กล้ามากลัวแม่จะดุถ้าทำอะไรน้องแรง ดูสาวน้อยคนนี้มองน้องแรง หนูเดินเล่นก่อนลูกหนูเดินเล่นนะคะไม่ได้หนูจะเดินเร็วไม่ได้ค่ะแม่เอาไม่ทันแล้วหนูเก่งมากมายแล้วลูก นั่งก่อนนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมออกมาไม่ได้ไงคะเดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอไม่ได้เนี่ยค่ะ แม่จะแพลนไปได้ยินไหมคะนี่ นี่อังไล เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เดินโอ้โหเนี่ยเอาดูแล้วกันค่ะ FC แข็งแรงแค่ไหนแล้วเนี่ย แข็งแรงแค่ไหนแล้ว เห็นไหมคะ แข็งแรงแค่ไหนแล้ว เดินวนน้อยมากอะค่ะ เดินวนน้อยมาก อ้อไอเนี่ยที่จะเห็นตามมุมบ้านแม่ต่างๆเนี่ยแม่เอาไว้ให้ลูกเกานะคะ เนี่ยมุดอีกแล้ว มุดอีกแล้วเห็นไหมคะมุดอีกแล้ว ตรงนี้จะเป็นส่วนในครัวของแม่อะค่ะ จะเป็นถังแก๊สเตาแก๊สอะไรแบบเนี้ยค่ะ ส่วนในครัวเนาะมันจะดูรกๆหน่อยนะคะรกหูรกตานิดนึง ถังแก๊สแม่ก็วางข้างล่างไม่ได้ เพราะว่าบรรดาผู้ชายชายหนุ่มทั้งหลายก็จะคอยฉี่แล้วทำให้ถังแก๊สขึ้นสนิม เวลาเขามาเปลี่ยนเดี๋ยวเขาจะบ่นเราเอา เราก็ต้องหาเก้าอี้วางดีๆ ปกติแม่จะไม่ค่อยเข้ามาในครัวค่ะ เพราะเขาชอบมุดตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งแม่ก็อายุเยอะแล้วมุดไม่ไหว ก็จะพาเขาออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกตรงที่พี่ๆเขาอยู่กันนะคะ ตรงที่เป็นตะแกรงรั้ว ในส่วนของตรงนู้นนะคะ ในส่วนของตรงนู้นอะ ตรงที่เขาลงไปแล้วมันจะเป็นแท่นอีกอันตรงตะกร้าเนี่ยค่ะ ตรงที่เขาจะลงเป็นส่วนของห้องน้ำ นะคะ ช่างทำบ้านไม่ค่อยดีเลยนะสีร่อนหมดเลยอะค่ะ อย่าว่าเขาเลยเนาะเราก็มีงบแค่นี้เขาก็ทำให้ตามงบนั่นแหละ ถ้าเรามีงบเยอะก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ สำรวจใหญ่เลยค่ะ สำรวจแบบมีความสุขมาก คงต้องปล่อย แม่ไม่ตามเนาะแม่ต้องขอโทษว่าแม่ไม่ตามนะคะ เพราะว่าแม่ตามไม่ได้จริงๆ ถ้าตามปุ๊บความสุขเขาจะหายไปแม่จะไม่ขอตาม แต่ว่าจะขอเก็บภาพแบบนี้ให้ FC ดูเขาจะเข้าห้องน้ำมั้งคะเนี่ย มีใครเปิดห้องน้ำได้ไหมไม่ได้เปิด แม่ไม่ขอตาม แต่แม่จะให้เขามีความสุข นอกจากเขาไปตามซอกหลังตู้หลังอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่ก็คงจะตามไป โอ้ยเป่าตุงมานอนอยู่ตรงนี้นี่เอง นอนอยู่ตรงรองเท้าแม่เนี่ยเป่าตุง นอนอยู่ตรงรองเท้าแม่ เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวแม่จะเรียกอ่างไลนะคะ อ่างไล ไหนเห็นไหมหันมาใหญ่เลยค่ะโอ้โห สาวสวย เข้าไปหลังตู้เย็นอีกแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปเก็บมาไปจับหลังตู้เย็นก่อน แม่เขาเดินอยู่แถวเนี้ยค่ะ อ๋อเดี๋ยวแม่ต้องบางทีแม่เขาเรียกว่า เห็นรองเท้าแม่นะคะ มันเป็นรองเท้าที่แบบ ใส่ในบ้านเนาะคือแม่เนี่ยเขาเรียกว่า รองช้ำเนาะ ถ้าเดินพื้นกระเบื้องเนี่ยแม่ก็จะปวดแถวรองช้ำอะค่ะก็เลยต้องมีรองเท้าที่ใส่ในบ้านก็จะเห็นวางคู่กันหรือว่าวางในบ้านหรือว่าเห็นบางครั้งเห็นแม่ใส่อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยบ้านพื้นสกปรกหรือเปล่าแม่ต้องบอกไม่ใช่นะคะแม่ใส่เพราะว่าแม่ชอบใส่รองเท้าในบ้าน ไปตรงนั้นแล้วเดี๋ยวแม่ต้องไปจับเห็นไหมคะแม่จับไม่ทันจริงๆ FC ค่ะน้องไม่เฉยเลยค่ะแม่เหนื่อยแล้วค่ะเนี่ยน้องไม่เฉยเลยน้องเดินตลอดเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม น้องเดินตลอดเลยค่ะ FC ค่ะ ดูพัฒนาการของเขาด้วยค่ะเห็นไหมไม่วนเลยแหยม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 ย่ำไปทั่วเลยเห็นไหมคะ ถามแม่มีความสุขไหมแม่มีความสุขนะคะมีความสุขมากที่ลูกเป็นแบบนี้ แต่ตามไม่ทันอยากให้ FC ดูว่าแม่ คือตามลูกไม่ทันแล้วอะค่ะ เอาไปไหนละคะ ตามลูกไม่ทันแล้วแม่ก็แก่ เดี๋ยวแม่จบคลิปนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนนอนเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ มาแล้วปอตังอ๋อสุดสวยสุดสวยมาพี่น้องคุยกันละเดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ดูก่อนนอนอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ว่าแมวเขาก็รู้นะคะว่าอันไหนคือน้ำของแมว อันไหนคือน้ำของหมา เขารู้ค่ะ แม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมหัศจรรย์มากเลยเนาะ ที่แมวรู้ได้ยังไงแล้วน้องหมารู้ได้ยังไงว่า น้ำอันนี้ของน้องแมวน้ำอันนี้ของน้องหมา มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะอันนี้แม่ไม่ได้สอนนะคะแม่ก็วางเอาไว้แต่ว่าแมวเลือกที่จะกินในส่วนเขาเรียกว่ากระบอกเล็กๆหรือว่าเขาเห็นพี่เขากินหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะเขาเห็นอังเปากินเขาเห็นอังไลกินหรือเปล่าเขาก็เลยมากินตาม ว่าฉันต้องกินกระบอกเล็กนะเพราะว่าพี่กินกระบอกใหญ่ กินน้ำเก่งกินข้าวเก่งเนี่ยแหละค่ะ กินน้ำเก่งกินข้าวเก่ง เนี่ยถ้าเข้าบ้านปุ๊บเนี่ยนะคะ คนสวยจะมาอยู่ข้างแม่ทุกทีเลย แต่ตอนนี้คืออยากจับภาพตอนน้องกินน้ำให้ทุกคนดูว่าน้องกินน้ำเก่ง โดยที่แม่ไม่ต้องฟีดสั่นหัวด้วยเห็นไหมคะ น่ารักมากเลย